เปิดไฟหน่อย เปิดไฟก่อนไปไปเพิ่ง ไปอธิษฐานก่อน
ไอ้ไปมึงหลับเหรอ
แป๊บนึง โจนมาเอานะเปล่าแล้วนะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ถ่ายอ่ะพี่อัดวิดีโอไว้
เอออัดไปเลยอัดก็ได้เหรอ
เย้ แล้วเปิดไฟสักที
เอาเปิดไฟดิ
มึงเต้นมึงต้องร้องลิเกที่ก่อนรำลิเกรำลิเก
หนูหิวอ่ะ
กินเลย เอาเลย
ไปตักให้อย่างนี้ ขอกินอันนี้ได้ไหม
เอาเด็กกินดิกินดิ
เอาทำไมไม่เปิดไฟนี้อ่ะ เสียงหนูเข้าไปเต็มเลยเนี่ย
เหรอผมเปิดไฟให้หน่อยเด็เอาจานมาให้ไปไปเดี๋ยวแม่ตักให้เอาไปให้แม่ เดี๋ยวก่อน
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยไหม